สวัสดีค่ะ ดิฉันธัญพรสุนทรวงศ์ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ VOA Thai กรุงวอชิงตัน รายการที่จะนำเสนอความรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษในแบบอเมริกันในชีวิตประจำวัน ที่จะมาพบกับคุณผู้ฟังทุกเช้าวันอาทิตย์ ในช่วงแรกนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับหมอ หรือแพทย์ในสาขาต่างๆกันนะคะ แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ก็จะรู้จักคำว่า doctor หรือหมออยู่แล้ว แต่ถ้าหากเราต้องการพบแพทย์เฉพาะทาง โดยเฉพาะเมื่ออยู่ต่างประเทศ หรือเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษ ที่จะบอกกับทางโรงพยาบาลหรือบุคคลรอบข้างว่าคุณมีความจำเป็นและต้องการที่จะพบแพทย์เฉพาะทาง ดังนั้นเรามาเรียนรู้คำศัพท์เหล่านั้นกันค่ะ คำแรก family doctor หรือ physician ซึ่งหมายถึงแพทย์ทั่วไป ส่วนที่ประเทศอังกฤษจะใช้คำว่า general practitioner คำต่อไป pediatrician หรือกุมารแพทย์ ซึ่งเป็นแพทย์ที่ให้การดูแลรักษาผู้ป่วยตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 18 ปีค่ะ ส่วนแพทย์ผู้ให้การดูแลรักษาสุขภาพภายในช่องปาก เราใช้คำว่า dentist หรือทันตแพทย์สำหรับผู้ที่ต้องการจัดฟันให้เรียงสวยงาม ต้องไปพบ orthodontist หรือทันตแพทย์จัดฟันค่ะ แพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังใช้คำว่า dermatologist ซึ่งเป็นแพทย์ผู้ให้การดูแลรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหนัง หนังศีรษะ เส้นผม และเล็บค่ะ คำต่อไป neurologist แพทย์เฉพาะทางเกี่ยวกับความผิดปกติของระบบประสาท ซึ่งจะมีแยกออกเป็น neurosurgeon หรือศัลยแพทย์ระบบประสาทค่ะ คำต่อไป วิสัญญีแพทย์ หรือ anesthesiologist ซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้ยาชา และวางยาสลบ โดยมากจะทำงานร่วมกับแพทย์ผ่าตัดเพื่อระงับความรู้สึกเจ็บปวดของคนไข้ ก่อนทำการผ่าตัดเพียงชั่วคราวนะคะ ศัลยแพทย์หรือ surgeon ซึ่งเป็นแพทย์ที่ใช้หัตถการหรือเครื่องมือในการผ่าตัดผู้ป่วย เพื่อรักษาอาการเจ็บป่วย สืบค้นหาสาเหตุของอาการเจ็บป่วย ตลอดจนรักษาอาการผิดปกติหรืออาการบาดเจ็บต่างๆ ค่ะ Plastic Surgeon หรือศัลยแพทย์ตกแต่ง ซึ่งจะแบ่งเป็นการผ่าตัดศัลยกรรมตกแต่งเสริมสร้างเพื่อแก้ไขความบกพร่อง และศัลยกรรมตกแต่งเพื่อความสวยงามค่ะ Oncologist นักวิทยาเนื้องอก หรือแพทย์ผู้ให้การรักษาผู้ป่วยที่เป็นเนื้องอก หรือโรคมะเร็งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกายภาพบำบัด หรือจิตบำบัดด้วยค่ะ Radiologist แพทย์รังสีวิทยาหรือแพทย์ผู้วินิจฉัยโรคโดยการใช้ภาพจากเครื่องมือทางการแพทย์ และแพทย์ผู้รักษาอาการของโรคมะเร็งโดยใช้รังสีชนิดต่างๆ Cardiologist หมายถึงหทัยแพทย์ หรือแพทย์ที่ให้การรักษาเกี่ยวกับอาการผิดปกติของหัวใจ เช่น โรคหัวใจ อาการหัวใจวาย โรคหลอดเลือดหัวใจ หรือโรคลิ้นหัวใจเป็นต้นค่ะ Psychiatrist จิตแพทย์ หรือแพทย์เฉพาะทางที่รักษาผู้ป่วยจิตเวช หรือผู้ป่วยที่มีอาการผิดปกติทางจิต ทางความรู้สึก ความคิดและอารมณ์ หรือมีพฤติกรรมที่ผิดปกติ Allergist แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคภูมิแพ้ ซึ่งจะเป็นผู้ตรวจวินิจฉัยและทำการรักษาอาการของโรคภูมิแพ้ต่างๆ ค่ะ Gynecologist สูตินรีแพทย์ หรือแพทย์ผู้ชำนาญโรคสตรี ผู้ตรวจรักษาและวินิจฉัยโรคทางสูตินรีเวชค่ะ คำต่อไป Orthopedist แพทย์รักษาโรคกระดูก ผู้ตรวจวินิจฉัยและรักษาอาการความผิดปกติต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกระดูกค่ะ และที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือ veterinarian หรือสัตวแพทย์ ผู้ให้การตรวจรักษาหรือผ่าตัดอาการเจ็บป่วยของสัตว์ชนิดต่างๆ ค่ะ และนี่ก็เป็นคำศัพท์ที่ใช้เรียกแพทย์ในสาขาต่างๆ นะคะ สัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนรู้เรื่องไหนกันบ้าง มาติดตามกันในตอนต่อไปนะคะ ช่วงต่อไปคุณนิติการกำลังวันมีสาระน่ารู้จากคำในข่าวมาเสนอนะคะ โดยในวันนี้จะเสนอคำว่า tight ที่สะกด T I G H T tight คำคำนี้หมายความว่าอะไร และใช้ในสถานการณ์ไหนได้บ้าง มารับฟังกันค่ะ
เอ๊ะสงสัยช่วงนี้เสื้อมันตึงๆคับๆแน่นๆท่าทางจะกินเยอะไปนะคะช่วงนี้เอ๊ะแล้วคำว่าตึงคับหรือแน่นในภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะภาวะเงินเฟ้อกำลังสะท้อนในราคาสินค้าสหรัฐหลายประเภทไม่เว้นแม้แต่ตลาดรถยนต์มือสองค่ะซึ่งพาดหัวข่าวของ AP ระบุว่า $29,000 for an average used car would-be buyers are aghast หมายความว่ารถมือสองราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 29,000 ดอลลาร์ว่าที่ผู้ซื้อรถเป็นอันตะลึงค่ะ ข่าวนี้เล่าถึงปัญหาราคารถมือสองสหรัฐที่พุ่งสูงถึง 39% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ที่ราคาเฉลี่ย 29,011 ดอลลาร์ หรือราว 957,000 บาท ตามข้อมูลของเว็บไซต์จำหน่ายรถยนต์ของสหรัฐ edmunds.com ค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า tight จากเนื้อหาในข่าวนี้ที่ว่า She was on a tight budget, she said, and was desperate for a vehicle to commute to work. หมายความว่าเธออยู่ในช่วงเงินตึงมือ และต้องการรถเพื่อขับไปทำงานอย่างมากค่ะ คำว่า tight เป็นคำคุณศัพท์นะคะ แปลว่าตึงหรือแน่นค่ะ ซึ่งจากตัวอย่างในข่าวนี้นะคะคำว่า tight นำมาใช้ในบริบทเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะคะ ซึ่งก็คือ tight budget แปลว่าเงินตึงมือ ไม่ค่อยมีเงินเหลือให้ใช้ฟุ่มเฟือยนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะคำว่า tight ยังใช้ในบริบทอื่นๆได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นกรณีเสื้อผ้าคับแบบดิฉันนี่แหละค่ะ ไปดูการใช้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น After extra pounds from Christmas eating, Oliver feels that his pants are getting tight. หมายความว่าหลังจากน้ำหนักเพิ่มจากมื้ออาหารช่วงคริสต์มาส โอลิเวอร์รู้สึกว่ากางเกงของเขาเริ่มจะคับแล้วค่ะ ถ้าในบริบทของเวลานะคะคำว่า tight จะแปลว่าเร่ง ด่วนหรือกระชั้นชิดค่ะ ไปดูการใช้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Alexis just arrived from a vacation and starts the new year working under tight deadlines for the history classes paper. หมายความว่า Alexis เพิ่งกลับมาจากวันหยุดพักผ่อน และเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการทำรายงานวิชาประวัติศาสตร์ ที่มีกำหนดส่งเร่งด่วนให้ทันค่ะ คำว่า tight ยังทำหน้าที่เป็นคำวิเศษขยายคำกริยาได้ด้วยนะคะ ซึ่งแปลว่าแน่นๆค่ะ ไปดูการใช้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น The tour guide told us to hold tight to the rail as the icy slope is very slippery. หมายความว่ามัคคุเทศก์บอกเราให้เกาะราวเอาไว้แน่นๆ เพราะทางลาดน้ำแข็งลื่นมากๆค่ะ มาต่อกันที่คำว่า tighten คำนี้เป็นคำกริยานะคะ แปลว่ารัดให้แน่นขึ้นหรือตึงขึ้นค่ะ ไปดูการใช้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น The sailor tightens the knots to make sure the boat won't float away in rough currents. หมายความว่ากะลาสีเรืองัดเงื่อนปมให้แน่นขึ้น เพื่อให้แน่ใจว่าเรือจะไม่ลอยออกไปตามคลื่นเชี่ยวกรากค่ะ คำว่า tighten ถ้าใช้ในการพูดหรือการเขียนนะคะ จะแปลว่าทำให้กระชับ รวบรัดหรือรวบตึงนั่นเองค่ะ ไปดูการใช้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Honey, you may want to tighten up your planned speech a bit for the reception. The guests wouldn't be so pleased for being kept very hungry. หมายความว่าที่รัก คุณอาจต้องกระชับคำกล่าวในงานแต่งหน่อยนะ แขกเหรื่อคงไม่พอใจเท่าไหร่ที่ปล่อยให้พวกเขาหิวน่ะ มาส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ ด้วยคำคมจากควีนลาติฟา ศิลปินแรปหญิงชาวอเมริกัน ซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า I am a strong woman with or without this other person, with or without this job, and with or without these tight pants. หมายความว่าฉันเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีใครเคียงข้าง ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีงานนี้ และไม่ว่าจะสวมใส่กางเกงรัดรูปตัวแน่นนี้หรือไม่ก็ตามค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ
ที่จบไปแล้วเป็นช่วงของคำในข่าวค่ะ และในช่วงนี้เราจะมาพูดถึงรัฐของสหรัฐต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาทำความรู้จักกับรัฐโคโลราโดที่สะกด C O L O R A D O Colorado และใช้ตัวอักษรย่อว่า CO กันนะคะ รัฐโคโลราโดเป็นรัฐที่มีพื้นที่กว้างขวางเป็นอันดับที่ 8 และมีประชากรมากเป็นอันดับที่ 21 ของสหรัฐโดยมีอาณาเขตทางทิศตะวันตกติดกับรัฐยูทาห์ ตะวันออกเฉียงเหนือติดกับรัฐเนแบรสกา ทิศตะวันออกติดกับรัฐแคนซัส ตะวันออกเฉียงใต้ติดกับรัฐโอคลาโฮมา ทิศใต้ติดกับรัฐนิวเม็กซิโก และทิศตะวันตกเฉียงใต้จรดกับรัฐแอริโซนา ส่วนเมืองหลวงของโคโลราโดก็คือเดนเวอร์ ซึ่งเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดของรัฐนี้ค่ะ โคโลราโดมีทิวทัศน์อันสวยงามขึ้นชื่อเรื่องภูมิประเทศที่มีทั้งป่าไม้ ภูเขา ภูเขายอดราบ หุบผาชัน ที่ราบสูง แม่น้ำ และทะเลทราย เศรษฐกิจส่วนใหญ่ของรัฐนี้มาจากการทำเหมืองแร่ การท่องเที่ยว และการผลิตประเภทอื่นๆ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจ โคโลราโดก็มีไม่แพ้รัฐอื่นๆนะคะ อย่างเช่นที่อุทยานแห่งชาติเทือกเขาร็อกกี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในอุทยานแห่งชาติที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในสหรัฐ เนื่องจากมียอดเขาที่สูงตระหง่าน มีทะเลสาบอัลไพน์และทุ่งหญ้าป่าไม้ และธรรมชาติของสัตว์ป่าที่อุดมสมบูรณ์ โดยในฤดูร้อนจะมีกิจกรรมเดินป่าดูสัตว์ป่า ตั้งแคมป์ ตกปลา ขี่ม้า และปีนเขา ส่วนหน้าหนาวก็จะมีการเล่นสกีค่ะ การผสมผสานระหว่างภูเขาขนาดมหึมาที่งดงามตระการตา และปริมาณหิมะที่ตกในช่วงฤดูหนาว ทำให้เทือกเขาร็อกกี้กลายเป็นจุดหมายปลายทางที่โดดเด่นระดับนานาชาติสำหรับการเล่นสกีในอดีต แต่น่าเสียดายที่สภาพอากาศที่แห้งแล้งและร้อนกว่าปกติ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทำให้หิมะตกน้อยลงเรื่อยๆ ตามเทือกเขาของโคโลราโด ตลอดจนเทือกเขาทางฝั่งตะวันตกของสหรัฐค่ะ นอกจากนี้ยังมีทะเลสาบ Hanging Lake ในหุบเขาเกลนวูดของรัฐโคโลราโด ทะเลสาบแห่งนี้มีความงดงาม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่ง และเป็นที่นิยมในหมู่คนที่ชอบไฮกิ้งหรือปีนเขา เพราะกว่าจะไปถึงทะเลสาบแห่งนี้ได้ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเดินขึ้นเขา ซึ่งเป็นระยะทางไกลกว่า 4 กิโลเมตร แต่ในระหว่างทางเดินก็จะมีทัศนียภาพสวยๆให้ชมตลอดทาง เรียกได้ว่าเดินไปดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติไปกันเลยทีเดียวนะคะ โคโลราโดมีเมืองที่สำคัญสำคัญอยู่หลายเมือง เช่นเดนเวอร์ ซึ่งเป็นเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของรัฐ เมืองโบลเดอร์ที่ตั้งของมหาวิทยาลัยที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดแห่งหนึ่งของสหรัฐ ซึ่งก็คือมหาวิทยาลัยแห่งรัฐโคโลราโด วิทยาเขตโบลเดอร์ เมืองโคโลราโดสปริงส์ซึ่งเป็นที่ตั้งของกองทัพอากาศสหรัฐ เมืองฟอร์ตคอลลินส์ซึ่งเคยเป็นเมืองที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นเมืองที่น่าอยู่อันดับหนึ่งของสหรัฐในปี 2006 และเมืองแอสเพนซึ่งเป็นสถานตากอากาศสกีอันดับต้นๆของโลก เป็นต้นค่ะ โคโลราโดซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ที่เป็นมิตรกับกัญชามากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โดยเป็นหนึ่งในรัฐแรกของอเมริกาที่มีการใช้กัญชาในทางการแพทย์ และเพื่อการสันทนาการได้อย่างถูกกฎหมาย และตั้งแต่ปี 2012 เป็นต้นมา รัฐอื่นๆ ก็ได้เจริญรอยตามโคโลราโดไม่แบบใดก็แบบหนึ่งค่ะ สำหรับคำขวัญประจำรัฐหรือ motto ของโคโลราโดก็คือ Nil sine numine เป็นภาษาละตินซึ่งแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า nothing without providence หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับพรหมลิขิต แต่บางคนก็แย้งว่าคำขวัญนนี้แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า nothing without God หรือทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับพระเจ้า และสโลแกนของรัฐนี้ก็คือ Come to Life และ Colorful Colorado ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมีสีสัน มีชีวิตชีวาของรัฐนี้ นอกจากนี้โคโลราโดยังมีชื่อเล่นว่า Centennial State ซึ่งสะท้อนถึงการเป็นรัฐที่เกิดขึ้น 100 ปี หลังจากสหรัฐประกาศอิสรภาพค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับรัฐโคโลราโดนะคะ ติดตามเรียนรู้รัฐต่อไปได้ในสัปดาห์หน้าค่ะ ในช่วงต่อไปเราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษในช่วง Everyday Grammar กันนะคะ สำหรับช่วง Everyday Grammar ในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำพูดหรือคำถาม ในเวลาที่พูดถึงอาการเจ็บป่วยค่ะ
Hi, Faith. How are you feeling today? I know that you were sick over the weekend.
I feel better today, but over the weekend I felt awful.
Oh, no, I'm sorry to hear that. You know, we should do a lesson on illnesses.
จากบทสนทนาจอห์นถามเฟสว่า ได้ยินว่าเธอไม่สบายเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง เฟสตอบว่า ฉันดีขึ้นแล้ว แต่เมื่อตอน weekend ฉันป่วยแทบแย่เลยล่ะ
We can talk about being ill in a few ways. We can talk about how we feel and our symptoms. Symptoms are signs that our body experiences when we are ill.
เราสามารถพูดถึงอาการเจ็บป่วยได้หลายรูปแบบนะคะ เช่นการพูดว่าตอนนี้เรารู้สึกอย่างไรบ้าง และบอกเล่าอาการ
When you go to the doctor, the doctor or nurse might ask you, "How do you feel?" You can answer with the verb to feel plus an adjective to describe the feeling.
เวลาที่ไปหาหมอ หมอหรือพยาบาลก็จะถามว่า How do you feel? รู้สึกยังไงบ้าง หรืออาการเป็นยังไง เราก็จะตอบด้วยคำกริยา to feel ตามด้วย adjective หรือคำคุณศัพท์เพื่ออธิบายถึงอาการเจ็บป่วย
I felt sick all weekend, but today I feel better.
We can use not with the adjective well to also say that we feel ill.
นอกจากนี้เรายังใช้คำว่า not ตามด้วย adjective well เพื่อบอกว่าเราป่วยก็ได้นะคะ
While well is most used to describe health, good is also used informally.
ส่วนใหญ่เราจะใช้คำว่า well เมื่อพูดถึงสุขภาพ แต่ก็สามารถใช้คำว่า good เวลาพูดแบบเป็นกันเองก็ได้ค่ะ
I do not feel well today. I do not feel good today.
We can describe our symptoms by talking about the affected body part plus the verb be and an adjective.
เราสามารถอธิบายถึงอาการเจ็บป่วยโดยการพูดถึงส่วนต่างๆของร่างกายที่มีอาการเจ็บปวด ตามด้วย verb be ตามด้วย adjective
My skin is red and itchy. Her ankle is swollen. We can also name the affected body part and combine it with verbs like hurt and ache. To ache means to have a dull pain for a long time.
หรือเราจะพูดถึงส่วนต่างๆของร่างกาย ตามด้วยคำกริยาอย่างเช่น hurt ที่แปลว่าเจ็บ หรือ ache ที่แปลว่าปวดก็ได้ค่ะ
My body aches. My back hurts. I hope you feel even better tomorrow, Faith.
หวังว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้น หรือขอให้หายป่วยนะ และนี่คือช่วง Everyday Grammar ค่ะ ในช่วงนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ หรือวลีหรือสำนวน ที่ผู้ใช้ภาษาอังกฤษควรเรียนรู้เพิ่ม เพื่อการใช้ในชีวิตประจำวัน ใน English in a Minute ในวันนี้จะเสนอสำนวนที่ว่า sit this one out.
Welcome to English in a Minute. In sports, players who sit out are not playing in the game. But what does sit this one out mean as an idiom?
ในการแข่งขันนั้น นักกีฬาที่ sit out ก็คือนักกีฬาที่ยังไม่ได้ลงแข่ง แต่สำนวนที่ว่า sit this one out หมายความว่าอะไร มาฟังกันค่ะ
Anna, I have an extra ticket to a death metal show tonight.
What?
Death metal show?
You know, I prefer music that doesn't have the word death in it.
Come on, Anna. Everyone in the band wears a really cool mask.
What, like death masks? <laughs> Dan, I am going to sit this one out.
จากตัวอย่างบทสนทนา แดนชวนอันนาไปดูการแสดงคอนเสิร์ตดนตรีแนว Death Metal อันนาจึงตอบไปว่า เธอชอบฟังดนตรีแบบไม่มีคำว่า Death มากกว่า และเธอก็ใช้สำนวนที่ว่า I am going to sit this one out.
When you say you want to sit this one out, you mean you don't want to do something. This expression is often used after being invited to an event or activity you would rather not go to.
เวลาที่คุณใช้สำนวน you want to sit this one out หมายถึงการที่คุณไม่ต้องการทำสิ่งนั้น โดยมากแล้วจะใช้ในเวลาที่ได้รับเชิญไปงาน หรือร่วมกิจกรรมที่คุณไม่ต้องการจะไปค่ะ ที่จบไปแล้วเป็นช่วง English in a Minute
Welcome to English at the Movies, where you learn American English heard at the movies.
และช่วงสุดท้ายนี้ เราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันของคนอเมริกันจากภาพยนตร์ ในช่วง English at the Movie วันนี้เสนอคำว่า Give it a shot จากซีรีส์ของ Hulu เรื่อง Nine Perfect Strangers
Nine Perfect Strangers is a series streaming on Hulu. It tells a story of nine rich people. Each are suffering from mental and physical pain and seeking help.
เรื่องราวของเศรษฐี 9 คน ซึ่งแต่ละคนล้วนมีปัญหา suffering from mental and physical pain หรือมีปัญหาทั้งทางร่างกายและจิตใจ และกำลังต้องการความช่วยเหลือค่ะ มาชาผู้อำนวยการศูนย์ Health and Wellness Center เสนอแผนการรักษาตัวที่มีระยะเวลา 10 วัน แต่เมื่อการรักษาเริ่มต้นขึ้น ผู้ป่วยบางคนตั้งคำถามว่า วิธีการรักษาของมาชานั้นจะทำให้เป็นหนักกว่าเดิมหรือจะทำให้หายกันแน่ มาฟังคำว่า give this thing a shot จากซีรีส์เรื่องนี้กันค่ะ
I'm not sure I'm really supposed to be here.
My vote is give this thing a shot. Open up a new door.
Some doors are meant to stay closed.
What do you think it means to give it a shot? A. To complete a project. Or B. To attempt something. Listen again.
I'm not sure I'm really supposed to be here.
My vote is give this thing a shot. Open up a new door.
Some doors are meant to stay closed.
The answer is B. To attempt something.
Give it a shot is similar to saying, give it a try. Americans use the saying when they are unsure if what they are about to do will be successful, but they have enough hope to try.
Give it a shot ก็หมายถึงการลองดูสักตั้งหนึ่ง คล้ายๆกับคำว่า give it a try คนอเมริกันมักจะพูดคำนี้ในเวลาที่พวกเขาไม่แน่ใจว่า สิ่งที่ตัวเองกำลังจะทำนั้น จะประสบผลสำเร็จหรือไม่ แต่ก็มีความหวังเพียงพอที่จะลองทำดูค่ะ
And that's English at the Movies. I'm Dorothy Gundy.
ในครั้งหน้าเราจะมีคำศัพท์จากภาพยนตร์เรื่องไหน มาติดตามกันในตอนต่อไปค่ะ หมดเวลาสำหรับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ VOA ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันในวันนี้แล้วค่ะ ดิฉันธัญพรสุนทรวงศ์ผู้ดำเนินรายการ ท่านผู้ฟังสามารถกลับมาฟังรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ของเราที่ www.voathai.com แล้วคลิกไปที่เรียนภาษาอังกฤษกับ VOA Thai สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก VOA ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ voathai.com รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลก ผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทย และสุดสัปดาห์กับ VOA ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเรา ติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐ การเมืองอเมริกัน พร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญ รวมถึงข่าวต่างประเทศจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ VOA ยังมีบทสัมภาษณ์และคอนเทนต์แบบ Exclusive จากบุคคลที่น่าสนใจหลากหลายวงการ และยังมีเรื่องราวของคนไทยในประเทศสหรัฐอีกด้วย ขอบคุณนะครับที่ให้ VOA Thai เป็นส่วนหนึ่งในการติดตามข่าวสารสาระและเกร็ดความรู้ของคุณ จากรายการต่างๆที่เรามุ่งมั่นนำเสนอ เพื่อความเที่ยงตรง ทันเหตุการณ์และมีประโยชน์ในทุกๆวัน